ค่ะคุณผู้ชมคะตอนนี้เราก็มาอยู่อีกหนึ่งกิจกรรมที่เกิดจากภูมิปัญญาท้องถิ่น กิจกรรมนี้เท่าที่คุณผู้ชมเห็นก็คือกิจกรรมลูกประคบนะคะ วันนี้เราจะมาพูดคุยกับคุณออนอนงแนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะอรนงค์พูลกำลังนะคะ
ค่ะ
จะเป็นคนทำเป็นคนมาห่อสาธิตการห่อลูกประคบให้ดูค่ะ
วันนี้จะ มาทำอะไรฮะ ค่ะ ค่ะ
ก่อนที่จะสาธิตนะคะอ่าลูกประคบอ่ะมันมีประโยชน์อะไรบ้าง
เราไว้นวดคลายเส้นผ่อนคลาย แล้วก็
สมานเส้น
สมานเส้น
กล้ามเนื้อในการที่ว่านวดเสร็จแล้ว หรือการผู้หญิงอยู่ไฟการคลอดบุตรใหม่ๆอ่าสายโบราณ
ที่มันมีมาตั้งแต่สมัยก่อนเนิ่นนานพุทธคุณติดต่อถึงได้อยู่ทุกวันนี้
อ๋อ
ใช่ใช่
และเนี่ยคนนวด
อืมอยู่ไฟ
ถึงได้เรามีคนนวดมาด้วย
อยู่ไฟก็ใช้นี่ด้วยเหรอคะ
ใช
ใช่ค่ะ ต่อนคลอดลูก
ต้องใช้ขาดไม่ได้
อืม
ออกลูกใหม่ๆ
เลย
นั่งอยู่ไฟ นั่นแหละเขาจะนวดสมัยก่อนน่ะ
อ่าประคบ
นวดตัวนวดตำขาน่ะนั่งยาวในห้องน้ำน่ะ จากตัวเองแม่ทำให้
ค่ะ
นวดตำเนี่ยนมต้มเนี่ยตำทำทำให้ให้ตำตัวตำแข้งตำขาน่ะมันจะคลายเส้นเราจะไม่ปวดเมื่อยทุกวันนี้เราจะไม่ค่อยเป็นอะไรจะแข็งแรง
อ
ถ้าคนืที่อยู่ไฟไม่ได้ก็ถึงได้บอกว่าอยู่ไฟไม่ได้
ม
จะร้อนร้อนหนาวหนาว
ค่ะ
จะเป็นนู่นเป็นนี่
แล้วลูกประคบอ่ะมันมีสมุนไพรอะไรบ้างคะ
อ่าใช่นะทั้งหมดอ่ะมันเกือบสามสิบชนิดอ่า
อื
ยี่สิบ
ยี่สิบชนิดแล้วก็คร่าวๆคือบอกคร่าวๆแค่สี่ห้าชนิดถ้ามาลูกประคบนะมันมีสูตรของใครของมันอยู่นะอ่า
ม
จะ
มันมีใบมะขาม
ใบมะขาม
ไผ่
ไผ่
ขมิ้นเตยหอมใบมะขามเปลือกส้มโอ
ปลูกส้มโอ
อ่าเอาแค่นี้ก่อน
แล้วก็ ไผ่อีกก็ผักกระบูน
อ่า น่าการบูนพิมเสนแต่ว่ามันจะมี
เยอะ
อีกเยอะเราก็เก็บไว้ก่อน <laughs> มันมีสูตรของใครของมัน
อ๋อ
เยอะ
อ่
ค่ะ
ที่ใส่ถึงได้หอมแล้วอยู่นาน
า
อืมลูกประคบสมุนไพรมันมีกี่แบบอะมีหลายแบบไหม
ก็อยู่แล้วแต่บางคนที่ที่เขาทำที่สาธิตตามโรงพยาบาลนะเขาก็
สองชนิด
ค่ะ
จะประมาณเนี้ยจะไม่ค่อยแน่นจะไม่ค่อยกลมหรือธรรมดาแล้วแต่รูปทรง
อืมอืม
แต่ของเราเนี่ยจะเน้นรูปทรง
อืม ชุมชนเราสองชนิด
นี่คือทั่วๆไปแบบนี้แต่อันนี้คือแบบของที่นี่
ใช่จะแบบนี้แล้วด้ามเขาก็จะ ใช่เขาจะพันด้ามแบบหลวมๆธรรมดา
ค่ะ ค่ะ
แต่อันนี้เราจะเน้นเป๊ะนิดนึง
แล้วก็มีลูกเล็กอีกบอก
อืม
แล้วก็มันก็จะมีอย่างลูกเล็กด้วย
มีลูก ลูกเล็กอีก
อย่างลูกเล็ก
ขนาดหนึ่ง
เนี่ยอย่างเนี้ย
อ๋อมีลูกเล็กด้วย
เฉพาะจุดเฉพาะจุด
อันนี้
ฟกฟกช้ำเตะบอลหรือโดนแบบ
อ๋ออันนี้เฉพาะจุด
นั่นนี่นี่
ผัวเมียตีกันมีตรงไหนตรงนี้หน่อยก็มาประคบได้อะไรอย่างเงี้ยจ้ะ
น้อย เนี่ย อันนี้อย่างอย่างน้อยๆใช่
อ่ะ มีสามแบบนะคะค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้เราก็จะมาสาธิตว่า วิธีการห่อยังไงที่เราทำ
อ่า
ดูนะ
เชิญเลยค่ะ
ก่อนเนี่ยเราต้องมือไม้เนี่ยต้องสะอาดนี่เราล้างแล้วนะอ่ะ
ดูนะ ดูนะคะดูนะคะ
ค่ะ
สมมติว่าเราล้างแล้วแล้วก็แอลกอฮอล์
แอลกอฮอล์
เมื่อกี้ ตั้งไว้
Where is alcohol อ๋อค่ะ
นี่คราวนี้แอลกอฮอล์เนี่ยเราต้องนิดนึงเนี่ยล้าง
มีสุขอนามัยเนาะ
ต้องต้องงี้ทุกครั้งไม่งั้นเดี๋ยวจะลาต้องสะอาด
ต้องสะอาดนะต้องอ่ะ
อ๋อค่ะ
ลูกประคบนี่ไม่รู้ที่อื่นยังไงแต่ที่นี่ต้องสะอาดที่สุด
ค่ะ
แล้วก็มือเนี่ยห้ามมีเหงื่อ
อืม
ต้องล้างน้ำห้ามมีเหงื่อแล้วก็เนี่ยสมมติว่านี่เสร็จสมมติเนี่ยมือเรายังเหนียวอยู่เนี่ยพอบีบเนี่ยแลยังเหนียว
ฉันต้องใช้แป้ง
แป้งแป้งเนี่ยเนี่ยเนี่ยอ่ะเนี่ย
อื ม ค่ะ
แป้งต้องใส่นะ
ลองลองเนี่ยเนี่ยแล้วพอเนี่ยแป้งเดี๋ยวว่าฟุ้งไปหมดไม่เป็นไร
ค่ะ
เนี่ยเนี่ยแต่จริงๆเราทำเราจะมีเอี้ยมมีที่ที่นั่งนั่งทำมันจะมีผ้าคลุมเราทีเนี่ยมือก็จะแห้งเนี่ยพอหยิบลูกประคบมันก็จะขาวไม่เป็นอะไร
ค่ะ อืม
เนี่ยวิธีการห่อเนี่ยเราก็จะดูเน้นเนี่ยห้ามมีร่วงหรือมีอะไรเราจะดูนิดนึงเพราะว่าถ้าเราห่อไปเนี่ยมันจะเห็นเห็นที่ผงร่วงเราจะดูนิดนึง
อืม
ดูนะคะดูว่าง่ายไม่ง่ายนะคะดูนะคะ
เนี่ยเราจะค่อยๆเนี่ยเนี่ยหยิบเนี่ย เนี่ยค่อยๆหยิบเนี่ยวิธีการห่อ
แสดงว่าใส่ใจทุกขั้นตอน
ต้องต้องไอ้นี่นิดนึงถ้าเราต้องของที่เราทำส่งเนี่ยเราต้องดูเนี่ยพอหยิบมาเนี่ยมันก็จะแลร่วมๆธรรมดาเนี่ยเราก็ต้องค่อยๆเนี่ยบีบเนี่ย
ต้องบีบต้องบีบต้องทำให้มัน เดี๋ยวเรามันจะเราจะมีถ้วย
เดี๋ยวอันนี้ออกเรา จะถ้วยเขาจะต้องถ้วยนี่เราไม่ใช่ว่าจะเอาถ้วยอะไรมาก็ได้ถ้วยนี่จะวัดเท่ากันเป๊ะจะหาซื้อยากจะซื้อที่อยุธยาเนี่ย
อืม
สมมติว่าเรารวบเนี่ยเนี่ยมันยังไม่แน่นใช่ไหมเนี่ยเราก็ต้องเนี่ยมีถ้วยของเขาไว้ขึงเนี่ย
คลึง
เนี่ยขึงเนี่ยที่คนทำเก่ง
จากบิดเบี้ยวนะบิดเบี้ยวมันก็จะกลม
เนี่ยมันแก้
มันจะ
อ๋อ
ขึงเนี่ยมันถึงได้กลมบล็อกไม่งั้นเรานวดยังไงเราก็ไม่กลมเนี่ย
กลมแล้วก็แน่น
อืม
สมมติว่าเนี่ยเรานวดนะแล้วก็เราก็มีวิธีจับเนี่ยเนี่ยค้ำกับท้องไว้
ดูนะ
ความกลมนี่มันช่วยอะไรได้บ้างคะ
ค่อยๆรูปทรงมันจะสวยและจะแน่น
สวยงาม
แล้วการนวดการการมาประคบอ่ะประคบกับคนเนี่ยผิวเนื้อเนี่ยมันจะไม่ไม่เบี้ยวไม่บิดง่ายไม่แบนง่าย
ใช่ มันจะแน่นเนี่ย ไม่ใช่เราปล่อยเร็วปอแบบแบบถ้าเราไม่นวดมันก็จะเร็วพอ
จะ
อ๋
ไปนึ่งแล้วมันก็จะแบบ
เหลว
อ
ปอแปะปอแปะเร็วเนี่ยปอ
ก็แป้งแล้วเราลงพื้นแบบผิวคนอย่างเงี้ยเรานวดเงี้ยมันก็จะแบนเละเลย
แล้วเนี่ยเราก็จะมีวิธีเนี่ยแล้วมือมือข้างเนี้ยเราจะจับขยับไปด้วยเนี่ยแล้วมือเนี่ยเนี่ยเราค่อยๆเนี่ยนวดเพื่ออย่างเงี้ยเนี่ยเนี่ยแล้วมือเนี่ยกำเข้าไปเนี่ย
อันนี้คือแบบที่ไม่แน่นใช่ไหมคะถ้าทำแล้วไม่แน่นมันก็จะไม่ได้รูปทรง
ใช่อันนั้นอันนั้นอย่างนั้น เราจะมัดรวมๆมาเพื่อทำใส่ทุ่งทุ่งละร้อยลูกทุ่งละห้าสิบลูกเพื่อไปส่งข้าวที่ให้เขาห่อมาทำอย่างเงี้ย
ค่ะ อ๋อ
ให้เขาปั้นให้เขาปั้นแน่น
จะทำเป็นทุ่งๆเนี่ยคราวนี้เนี่ยเราจะขยับดูให้มันเท่ากันเนี่ยกลีบให้มันเล็กถ้าห่อใหม่ๆเนี่ยมันจะเป็นกลีบใหญ่อย่างเงี้ย
ค่ะ
มันไม่สวยเห็นปะล่ะ
ค่ะ
แล้วเบี้ยวด้วยแบนด้วย
ที่เรามัดรวมๆไม่สวย
อ่
แล้ว
อ๋อ ไม่
า
ใช่
ไม่แน่นไม่
สวย
แล้วเชือกเนี่ยที่เราแก้มาที่เนี่ยเราก็คล้องคอไว้มันจะมีวิธีการผูกวิธีการมัดเนี่ยแล้วเราก็คล้องตรงนี้
แข็ง ค่ะ
ดูนะ
วิธีการเช็คว่ามันได้แล้วทำยังไงคะ
ใช่ ก็นี่ไงเนี่ยให้
อื
ดีด
ดูอ่ะลองคำดูสิเปาะเปาะไหม
ม
ดีดเหมือนแตงโม
อ่ะแล้วอันเนี้ยเห็นไหมมันจะดังเปาะเปาะเนี่ยเห็น
อันนี้เด้งเลยค่ะ
อ่า
<laughs> นิ้วจะ
ปะ
นี่ปะปะนี่โป๊ะ
เด้ง
แล้วอันเนี้ยมัน
โป๊ะ
อ่า
จะจะ มันเนี่ยมันจะไม่ดังมัน
อ่า
อ่า
จะต่างกันเนี่ยแล้วเราเราดูกีบว่าเนี่ยพอมันสวยแล้ววิธีผูกเราก็ต้องงี้เห็นปะล่ะ ไว้ประมาณคืบหนึ่ง
ค่ะ
คืบหนึ่งเนี่ยหนึ่งรอบ สองรอบเนี่ยมือเราก็ปล่อยได้เนี่ยมันจะตรงนี้ต้องแน่นนิดนึง คอให้กิ่ว
อืม
เนี่ยปล่อยพอได้
เอาให้กิ่วเลยนะ <laughs> ค่ะ
บางมือเนี่ยบางคนมือจะทะเลาะ มันถึงได้ตั้งหนึ่งสอง
เพราะมันต้องดึงให้แน่น
ไม่ต้องผูกแล้วมันจะดึงเข้าไปในคอเนี่ย
ต้องดึงให้แน่นนะ
คอเชือก
ต้องให้เอลเอส
เนี่ยเนี่ยใช่
อืม
แล้วพอเนี่ยเราผูกใหม่ๆเนี่ยมันก็ยังแน่นเห็นไหมมันก็ยังไม่กลมมันก็แลเบี้ยวเบี้ยวบุดบุดเราก็ต้อง
อ่า
อืม
มาแต่งนิ้วโป้งมือเนี่ย เนี่ยดัน ตรงนี้ที่มันร่วมเนี่ยที่มันร่วมนะเราสามารถดันได้นี่ไง
ดันแล้วดึง ดันแล้วก็ดึงครับ แล้วก็ดึงนั่นผ้าขึ้น
เราก็ เนี่ย
อืม
เนี่ยดันมันก็จะขึ้นไปได้อีกมันก็จะกลมเป็นทรงกลมบล็อกอย่างนั้น เนี่ย เนี่ย
วันหนึ่งนี่ทำได้กี่ลูกคะ
อ๋อเป็นร้อย
เหรอฮะต่อวันนะฮะอ๋อ
ร้อยสองร้อย เราให้เขาทำ
อันนั้นกี่คนฮะทำคนเดียวหรือว่ามีกลุ่ม
ก็ตอนนี้ที่ทำอยู่เป็นกลุ่มสิบกว่าคน
อ๋อค่ะ
ทำไม่ทันคราวนี้เรามาส่งแค่สิบกว่าคนเพราะเราตอนเราไปส่งเราบรรทุกไปไม่หมดมันเยอะเต็มคันเอาแค่พอเป็นรายได้เสริม
อืม ค่ะ
เนี่ยเขาก็มันเป็นงานที่อยู่กับบ้านเนี่ยแล้วจุกกลางเนี่ยเราดึกมาไปนากลับมาแล้วเนี่ยเขาก็จะมานั่งทำกัน
อืม
อืม
อยู่ที่บ้าน
อ๋อ
เนี่ยมันก็จะเป็นทรงอ่ะสวยไหมล่ะ
สวยค่ะ
แล้วดูดูอันอันเนี้ยเห็นไหมมันต่างกันเห็นไหมแค่เรายังไม่เนี่ยแล้วมันก็เนี่ย
อ่าดีดี
เนี่ยเราจ้างมัดแค่นี้เขาเรียกว่ามัดจุกเนี่ยแค่นี้เนี่ยเราให้ลูกกับสองบาท
อืม
ที่เรามาให้เขาทำที่ให้ชาวบ้านทำนะไม่เกี่ยวกับนี้แล้วเรา
ค่ะ
แล้วก็มัดก้าน
กระจาย
แล้วส่วนอันนี้มัดก้าน
มัดก้านนะนะมัดก้าน
ถ้ามัดก้านได้พันด้ามได้เนี่ยเขาเรียกพันด้าม เราให้สองบาท
อื
อืมค่ะตอนนี้คุณผู้ชมคะเราจะมาดูพี่พี่โบ๊ะหรือคุณอรนงค์นะคะจะทำการสาธิตการมัดก้านนะคะซึ่งมัน
ม
หรือเรียกทีว่าพันด้าม
จะทำให้ดู พันด้ามอ่า
จ้ะ
คุณผู้ชมครับ การทำลูกประคบสมุนไพรนับได้ว่าเป็นภูมิปัญญาดั้งเดิมของคนไทย ซึ่งในปัจจุบันเป็นที่นิยมกันอย่างแพร่หลายนะครับ มักจะเป็นทางเลือกของคนที่ปวดหลังที่ต้องการบำบัดและผ่อนคลาย เพราะด้วยศาสตร์แห่งการคิดค้นที่สามารถนำสารสำคัญในสมุนไพรมาช่วยในการดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้อีกด้วยครับ ในตอนหน้าเราจะตามไปชมการทำลูกประคบสมุนไพรกันต่อนะครับ ห้ามพลาดเลยนะครับ
มันถนัดมือด้วย
ใช่แล้วมันจะแน่น
อ่า
นี่แล้วเราก็พันมา
พันจากข้างบนลงมานะคะ
ใช่ข้างบนลงมา